สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของฐานข้อมูลนะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการส่งออกแล้วก็การนำเข้าฐานข้อมูลนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการนำฐานข้อมูลในเครื่องของเราเนี่ยค่ะคัดลอกไปไว้ในเครื่องอื่นนะคะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการฐานข้อมูลจากเครื่องอื่นเนี่ยเอามาไว้ในเครื่องเรานะคะ มันก็จะมีวิธีการทำอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นวิธีการ export ก็คือการส่งออกนะคะ แล้วก็ import ก็คือการนำเข้าฐานข้อมูลนั่นเองนะคะ อันดับแรกเนาะ ในด้านซ้ายมือพวกเราจะเห็นนะคะว่ามันมีชื่อฐานข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะ ให้พวกเราเลือกฐานข้อมูลที่เราต้องการนำออกนะคะ ในที่นี้ก็คือฐานข้อมูลที่เราต้องการที่จะส่งออกหรือว่าคัดลอกไปเก็บไว้ที่อื่นเนี่ยก็คือ My Data นะคะ ซึ่ง My Data ตรงนี้ก็จะมีตารางนะคะที่ชื่อว่า Employee ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะ export ทั้งตัวฐานข้อมูล หรือว่าจะเลือกเฉพาะตารางที่เราต้องการก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าพวกเราต้องการส่งออกทั้งฐานข้อมูลเลย เราก็ไปเลือก Database ที่เราต้องการ จากนั้นพวกเราก็คลิกปุ่ม export ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นบอกว่าเรากำลังจะส่งออกฐานข้อมูลที่ชื่อว่า My Data นะ อันนี้ก็คือทั้งฐานข้อมูลเลย ไม่ว่าคุณจะมีกี่ตารางในนี้ มันก็จะถูกคัดลอกออกไปทั้งหมดเลยนะคะ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการส่งออกหรือว่า export เฉพาะตารางที่เราต้องการ เราก็มาเลือกตารางอยู่ตรงนี้นะคะ ในความเป็นจริงตรงนี้นะคะ ในในตัว My Data เนี่ยอาจจะมีหลายๆ table อยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่ table เดียวนะคะ เราก็เลือก table ที่เราต้องการนะคะ มันจะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าจอแบบนี้ที่มีข้อมูลเยอะๆนะคะ จากนั้นนะคะ สังเกตข้างบนเนาะ มันก็จะบอกว่าเราทำงานอยู่ที่ตาราง employee ถ้าเราต้องการที่จะนำข้อมูลอันนี้ออกไปนะคะ เราก็คลิกที่ปุ่ม export เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ มันข้างหลังมันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อ table หรือว่าชื่อตารางแล้วเนาะ อ่ะโอเค ในกรณีที่เราต้องการส่งข้อมูลนะคะ ออกทั้งหมดทั้งแบบฐานข้อมูลที่ชื่อว่า my data นี้นะคะ เราก็ไปเลือกเลือก my data ตรงนี้ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม export นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น quick ก็ได้ค่ะ ก็คือว่าให้ export นะคะ ออกมาโดยที่ format นะคะ ให้พวกเราสังเกตว่าจะต้องเป็นไฟล์ประเภท เอส คิว แอล เท่านั้นนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม go นะคะ แล้วมันก็จะถามว่าให้เราเซฟนะคะ ตาราง เอ้ยไม่ใช่ ให้เราเซฟฐานข้อมูลที่ชื่อว่า my data เนี่ยเอาไว้ที่ไหนนะคะ ในที่นี้อาจารย์ก็จะ save as นะคะ และอาจารย์จะเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะคะ พวกเราจะสังเกตเห็นไหมคะว่าข้างล่างจะชื่อ my data dot S Q L แล้วก็ประเภทไฟล์เป็น เอส คิว แอล ไฟล์ด้วยนะคะ จากนั้นคลิก save ได้เลยค่ะ เมื่อทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพวกเรามาเปิดดูโครงสร้างตารางนะคะ ว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบไหนเนาะ อ่าโอเคนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์เห็นไหมคะ ข้างบนจะชื่อว่า mydata dot S Q L ก็คือเป็นชื่อของฐานข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะประกอบด้วย table employee นะคะ แล้วก็มีโครงสร้างของ table employee นะคะ แล้วก็มีตารางข้อมูลที่อยู่ในตาราง employee ด้วยนะคะ มีกี่ record มันจะออกมาหมดเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าในฐานข้อมูลใน database ที่ชื่อว่า mydata เนี่ย เรามีตารางชื่อว่า employee เรามีตารางชื่อว่า department เรามีตารางที่ชื่อว่าอ่าอะไรล่ะ salary อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันก็จะมีตารางเยอะๆ ต่อๆกันลงมาด้านล่าง แต่ว่าในฐานข้อมูลนี้เรามีแค่ตารางเดียว มันก็เลยเห็นแค่ตาราง employee อันเดียวนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของตัวข้อมูลที่เราได้ทำการ Copy หรือว่าส่งออกข้อมูลมาเก็บไว้นะคะ ถัดมานะคะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะเอาข้อมูลนะคะ หรือว่าเอาฐานข้อมูลจากเครื่องอื่นมาไว้ที่เครื่องเรา เราจะทำยังไง ในกรณีนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาที่เวลาที่เราทำเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ แล้วเราอาจจะทำงานร่วมกันกับเพื่อนนะคะ เพื่อนทำตารางนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะ Copy ตารางงานของเพื่อนโดยที่เราไม่ต้องมา create อ่า table หรือว่า create ตัว database ใหม่ เราก็สามารถที่จะทำการ import ข้อมูลจากเครื่องของเพื่อนมาไว้เครื่องของเราได้ แต่ว่าเครื่องของเพื่อนเนี่ยค่ะ การที่เราจะ import ข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาเข้ามาได้เนี่ยค่ะ เครื่องของเพื่อนก็จะต้องทำการ export ข้อมูลออกมาซะก่อนนะคะ เหมือนขั้นตอนเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เวลาที่เราจะ import ข้อมูลนะคะจากเครื่องของเพื่อนหรือว่าเครื่องอื่นมาไว้ที่เครื่องเราเนี่ยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องไปสร้างนะคะ สร้างตัวฐานข้อมูลก่อนนะคะ สร้างเป็นชื่อ ในที่นี้อาจารย์จะตั้งชื่อว่า ตาราง อันนี้เป็นฐานข้อมูล Database นะคะ ฐานข้อมูลอาจารย์ชื่อว่า โอ ท็อป นะคะ อันนี้ก็จะให้เป็น ยู ที เอฟ แปด สักครู่นะคะ ขออนุญาตเลือกก่อน เลือกเป็น General ซี ไอ ก็ได้ค่ะ อ่า ทีนี้อาจารย์ก็จะสร้าง Database ขึ้นมาอันใหม่นะคะ จากนั้นคลิกที่ Create นะคะ จะสังเกตว่าฝั่งนี้นะคะ มีตัวฐานข้อมูลชื่อว่า โอ ท็อป มาแล้ว แต่ว่าทำไมคะ ยังไม่มีตารางเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาสร้างตารางใหม่เนี่ยค่ะ บางครั้งใน Database หนึ่ง Database เนี่ยมันอาจจะมีตารางเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องสร้างเองนะคะ ถ้าสมมติมีจากเครื่องอื่นหรือว่าเครื่องเพื่อน เราสามารถให้เพื่อนเนี่ย export มามาไว้ แล้วเราก็ทำการ import มาไว้ที่เครื่องเรานะคะอ่ะโอเค ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะไปนำนะคะนำนำตัวข้อมูลจากเครื่องอื่นมานะคะ ให้เราไปที่ปุ่ม import ตรงนี้ก็คือเป็นการนำเข้าข้อมูลนั่นเองนะคะ เมื่อคลิกไปแล้วมันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้พวกเราเลือกตรงนี้นะ choose file นะคะ choose file ในที่นี้ก็คือว่า จะไปเลือกไฟล์ เอส คิว แอล นะคะ ที่ทำการ export ออกมาไว้นะคะ ในที่นี้นะคะ อาจารย์ทำการ export ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า otop dot S Q L มาจากเครื่องอื่นนะคะ อาจารย์ก็ copy มาธรรมดานี้แหละ เอามาวางไว้หน้า desktop ตัวเองนะคะ จากนั้นอาจารย์ก็เลือกนะคะ ฐานข้อมูลที่ตัวเองต้องการ แล้วก็คลิก Open ตรงนี้นะคะ สังเกตว่าเห็นไหมคะ ชื่อ otop มาแล้วนะคะ .sql เนาะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด ด้วยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างให้พวกเราคลิกที่ปุ่ม Go ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เห็นไหมคะ Import has been successfully finished นะคะ ก็คือว่าทำการนำเข้าข้อมูลที่ชื่อว่า otop dot S Q L เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้กลับมาดูด้านด้านซ้ายมือนะคะ เมนูด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า otop เมื่อสักครู่นี้ที่สร้างไว้นะคะ ตอนนี้นะคะประกอบด้วยทั้งหมด สิบสาม ตารางนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป create table เองเลยนะคะ มันก็จะมีเห็นไหมคะ ตารางแอดมินนะคะ ก็ประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวดูโครงสร้างซิเห็นไหมคะ โครงสร้างมีมีตั้ง เก้า field เก้า คอลัมน์นะคะ หรือสมมุติว่าดูตัวอื่นนะคะ เห็นไหมคะ Product อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหลายแถวหลายคอลัมน์มากนะคะ ดู Structure หรือว่าโครงสร้างเห็นไหมคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันมีทั้งหมด เก้า คอลัมน์นะคะ มันก็ทำให้พวกเราไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะ create ทั้งหมดใหม่เนาะอ่ะโอเคนะคะสำหรับเรื่องฐานข้อมูลนะคะ ในเรื่องของการ Import แล้วก็ Export ตัวฐานข้อมูลนะคะ ก็จะใช้งานในลักษณะนี้ในกรณีที่เราต้องการที่จะ Copy ข้อมูลนะคะ จากเครื่องของเรา หรือว่าเราต้องการที่จะนำเข้าข้อมูลที่มาจากเครื่องอื่น ก็สามารถทำได้ตามขั้นตอนในวิดีโอนี้ค่ะ